สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แชร์กระหน่ำพูดไว้เมื่อ เก้า ปีก่อน โซเชียลแห่แชร์ เปิ้ล ไอริณ เก้า ปีก่อน เคยพูดไว้แบบนี้ โยงใบเตย โลกออนไลน์ต่างฮือฮา เมื่อมีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่ง แชร์คลิปที่เปิ้ล ไอริณ เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในอดีต เก้า ปีที่แล้ว พร้อมระบุแคปชั่นว่า แฮชแท็ก เปิ้ล ไอริณ แฮชแท็ก เปิ้ล แฮชแท็ก ฟังแล้วรวย และระบุข้อความในคลิปว่า ตำนาน is ตำนาน โดยในคลิปสาวเปิ้ลพูดว่า ถ้าเขายังไม่หยุดไม่ออกมาขอโทษเปิ้ล ได้ไปนอนกอดแอร์เมสในตารางแน่นอนค่ะ ฝากไปบอกเขาด้วยนะคะ งานนี้โลกออนไลน์ต่างแสดงความคิดเห็น ทั้งบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า แม่เปิ้ลทำนายอนาคต นางเป็นคนถือศีล ปากศักดิ์สิทธิ์ นอนหนุนแอร์เมสในตาราง แรงมาก ตอนนั้นคนให้ค่าเปิ้ลน้อย เพราะเป็นดาราไม่ค่อยดัง แต่นี่ชอบนางมาก เชียร์นางมาตลอด จนวันนี้ทำให้เห็นแล้วว่านางดังกว่าคนนั้นแล้ว ตอนนั้นฉันอยู่ข้างเปิ้ล เอ้า ผู้มาก่อนการ แม่นจริงอะไรจริง คำทำนายแม่นมาก เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ